ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูปลาหมึกมาแนะนำนะครับก็จะเป็นเมนูปลาหมึกก็ปลาหมึกทอดราดน้ำปลานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆก็ปลาหมึกนะครับอันนี้ผมก็ล้างแล้วก็เอาขี้ออกเอาตาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับอันนี้นะครับก็ตอนเราไปล้างนะครับก็เอาขยำกับเกลือนะครับ ขยำกับเกลือนะครับเพื่อที่จะได้เอาแบบเมือกของปลาหมึกออกนะครับแล้วก็กลิ่นคาวของปลาหมึกออกนะครับแล้วก็ขยำขยำนะครับแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสักสองสามน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบต่อไปนะครับก็จะมีน้ำปลานะครับอันนี้ผมใช้หัวน้ำปลาอย่างดีนะครับ ประมาณสามช้อนนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับอันนี้ผมเจียวกระเทียมไว้แล้วนะครับ ก็ผมเจียวไว้แล้วนะครับก็จะมีน้ำตาลนะครับถ้าน้ำตาลมะพร้าวนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนผมก็จะเอาปลาหมึกนะครับของเรานะครับมา บั้งนะครับก็บั้งตามใจเราชอบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบั้ง แล้วแต่ความ ชอบทานขนาดไหนนะครับแล้วก็บั้งตามใจเราชอบไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ซึ้งไว้นะครับผมก็จะพอบั้งเสร็จผมก็จะใส่ซึ้งนะครับรองใบตองไว้นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบั้งไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็บั้งแล้วก็ เรียงใส่ซึ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรานึ่งหมึกเราก่อนนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ นึ่งไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับครบเวลาสิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็โอเคแล้วครับหมึกเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำหมึกเราไปพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดต่อนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทอดกันเลยนะครับปลาหมึกที่เรานึ่งไว้นะครับเราก็จะใช้ไฟกลางนะครับถึงไฟแรงนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟอ่อนเดี๋ยวปลาหมึกเราจะ อุ้มน้ำมันนะครับพอน้ำเดือดเราก็ใส่ลงไปเลยครับ ก็ทุกคนครับหมึกที่เราทอดก็เหลืองได้ที่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าใคร อยากจะให้เหลืองมากกว่านี้หรือว่าสุกมากกว่านี้ก็ได้แล้วนะครับแต่เพราะว่าเรานึ่งมาแล้วนะครับก็สุกแล้วนะครับผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตักพักไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำน้ำ ราดกันเลยครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันเลยนะครับเราก็ใช้กระทะที่เราทอดปลาหมึกนะครับเอาน้ำมันออกให้หมดนะครับเหลือติดกระทะแค่นิดหน่อยนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะใส่น้ำปลานะครับลงไป สามช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ผมก็ตวงไว้แล้วนะครับสามช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำเปล่านะครับ สี่ช้อนนะครับ สี่ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนนะครับน้ำตาลเรานะครับหนึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนครึ่งนะครับแต่อันนี้ของผมมันเป็นก้อนนะครับก็เดี๋ยวเราเคี่ยวให้เขาน้ำตาลเขาละลายเลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อืมรสชาติก็โอเคแล้วครับทุกคน ผมก็จะไม่ เน้นเค็มมากนะครับเพราะว่าปลาหมึกของเราก็จะมีรสชาติเค็มนะครับของอาหารทะเลนะครับผมก็ใส่น้ำตาลลงไปก็จะออกหวานนิดๆนะครับก็รสชาติโอเคแล้วครับแต่ถ้าใครชอบรสชาติไหนก็เราก็ชิมแล้วเราก็ปรุงตามใจเราชอบเลยนะครับก็รสชาตินี้โอเคแล้วครับเดี๋ยวเรามาจับเอาไปราดบนปลาหมึกที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเราก็จัดปลาหมึกใส่จานไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำเดี๋ยวเรามาเอาน้ำที่เราทำไว้นะครับน้ำปลาที่เราทำไว้ราดไปเลยนะครับ ผมก็จะราดไปบน ตัวหมึกเลยนะครับ ราดไปเลย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็สนใจก็ลองทำทานดูเลยนะครับแบบนี้นะครับ สูตรนี้อร่อยแน่นอนนะครับก็จะตักใส่นี้ไว้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เราราดปลาหมึกไปแล้วนะครับทุกคนผมก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมเจียวนะครับราดไปบนตัวปลาหมึกอีกนะครับก็จะเพิ่มความหอมนะครับให้กับ หมึกทอดราดน้ำปลาของเรานะครับ ก็ทุกคนครับเราก็จับใส่จานเสร็จแล้วนะครับก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับหมึกทอดราดน้ำปลานะครับก็ แซ่บแน่นอนนะครับก็เด็กๆก็ทานได้นะครับรสชาติไม่จัดเลยครับก็เป็นเมนูที่หาทำได้ง่ายนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ